สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับผมจะมาเล่นเกมโรบอกนะครับ map ไม่ลบนะครับ คลิปนี้ถ่ายผมจะถ่ายสั้นๆไม่รู้ว่าจะถ่ายได้เท่าไหร่ กี่นาทีหาท่านลบก่อนอยู่ที่ประมาณ5 นาที6 นาที ผมสั่งฟ้าไฟระบุ ยังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เล็งเล็ง เล็ง เฮ้ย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  ให้ไปบุกก่อน เฮ้ยกษัตริย์กษัตริย์ กษัตริย์ ตายเลย แล้วของเราก็ต้องมีกษัตริย์นะ ไหนแล้วกษัตริย์เราอยู่ไหน โอ๊ย ถ้าจะไปด้วยฉันหน่อยเดี๋ยวมันไปไม่ได้ ว่าไปอันนี้ก็ได้ ตุ้ม ชนเลย นี่เลยกษัตริย์เราเหรอโอ้โห ต้องปกป้องไว้นะครับ ต้องปกป้องไว้เพราะว่าไม่งั้น เราตายหมดเลย ชิบหายแล้วอ่ะ นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย ยิง นี่อะไรเนี่ยเอ้ยเครื่องบินอันนี้เอามาจากไหนวะ โอ้ย อุ้ยตกแมปตกแมป โอ้ เดี๋ยวเราพันของเราเร็ว ไปเพื่อไป เราจะไปสายลับมาสายลับจากฝั่งนี้ไป อีกฝั่งหนึ่งไปเรือ ไป ผมขอสัมภาษณ์ตอนที่ถึงเลยแล้วกัน อีกฝั่งหนึ่ง โอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงฝั่งมันแล้วนะ เอ้าตกแมปโอ้โห จะรั่ว เอ้ยตกแมปได้ไงวะ มา เอามา เอาใหม่ เอาใหม่ ให้คิดแต่แบบ ไม่พื้นโอ้โห เออ ที่ตัดภาพแล้ว มันเป็นเมื่อกี้ โอ้ย ทุกคน เฮ้ย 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 หาจะปลอดภัยไหม ขอไปบุกก่อน ค่อยๆไป ค่อยๆไป มันรู้เหรอ เฮ้ย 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 มันรู้อะ โอ้ย ตาย ตาย โอ้ย ผมโดนมันเอาดาบแทงตายอะ มา เฮลิคอปเตอร์ โอ้โห เขาใช้กี่คลิปแล้ว เดียวนะครับ เฮ้ย ระวังพวกเขาทีมสีม่วง ทีมสีแดง โอ้ย มันปล่อยระเบิดทำมันนูนมา เฮ้ย เดี๋ยว เรียบร้อยถึงแน่ ฝั่งแดง เอาไปยึดธงมันก่อน จบคลิปแล้ว ทุกคนขอเคลียร์กับนี้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ให้ผมจะพังอะ ไฟลุกท่อเลย เอ้ย อย่าทำอย่างนี้อะ <laughs> โอ้ย เออ เบอร์ เอาเถอะ รั่วแล้ว โอ้ย โห ส่งวัตถุประหลาด คนทำลายฐานมัน ทำลายฐานมัน ยึดครองเลย ยึดครอง เรียบร้อย เย้ ในที่สุด เราก็ยึดครองของมันเรียบร้อย นะครับ คลิปนี้เกิดเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบายแล้ว